ครับนี่ก็คืออีกบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งนะครับ
ครับ นี่คืออีกบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งนะครับ
เก็บมา ฝากพี่น้องเป็นช่วงเป็นระยะไปนะครับของ คลิปมันจัง บ่ยาวเกินไปนะครับ นี่เป็นช่วงหนึ่งอีก ระหว่างทางนะครับระหว่างการเดินทางนะครับ เบิ่งธรรมชาติ ความสวยความงามนะครับ เก็บบรรยากาศมาเพื่อคนที่ยังบ่ทันเคยได้มาล่ะครับ ทางที่ดีก็ มาท่องเที่ยวด้วยตัวเองนะครับ สิลืมบ่ลงเลยล่ะครับ ไผได้มาแล้วนี่คิดฮอดอยู่ตลอดล่ะครับเมืองภูเก็ตพังงากระบี่ เมืองใต้ทุกจังหวัดล่ะครับ น่าท่องเที่ยวบรรยากาศทุกจังหวัด คล้ายๆกันหมด เย็นสบายครับ นี่แหละครับเป็นธรรมชาติความสวยงาม ของเมืองใต้เมืองท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจ แหล่งใหญ่ของประเทศไทยเฮาล่ะครับ อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่น อยู่ตลอดนะครับเมืองใต้เฮาเย็นสบาย คนที่เคยมาแล้วก็อยากมาอีกแล้วครับ เมืองพังงาเมืองกระบี่เมืองภูเก็ต สุราษฎร์แถวนี้แหละครับ ถ้าเลยขึ้นไปอีกก็เป็น หาดใหญ่สงขลาไปแล้วครับ จังหวัดตรัง มีแต่แหล่งท่องเที่ยวแล้วครับ แต่ละภาคแต่ละจังหวัดก็บ่คือกันนะครับบ่ว่าภาคตะวันออกก็ มีความสวยงาม บ่แพ้ กัน กับภาคใต้ล่ะครับ ทางเหนือก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ทางอีสานเราก็มี แหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนคือกันล่ะครับแต่ ความชื่นชอบส่วนตัวนี่ น่าจะเป็น เมืองใต้ล่ะครับ ช่วงนี้บางพื้นที่ก็มีฝนรินพร้อมนะครับมีฝนตก ตกก็ตกบ่หนักหรอกครับตกธรรมดา นี่แหละครับเป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับกำลังสิ เข้าจังหวัดพังงาภูเก็ตนะครับ บรรยากาศขี่รถไปไสก็เย็นหูสบายตาครับ เจริญรุ่งเรืองครับทุกเส้นทางทุก ตำบลทุกจังหวัด ทุกหมู่บ้านพร้อมแล้วครับ ความอุดมสมบูรณ์ความเจริญขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วครับเมืองใต้ เป็นเมืองที่ชื่นชอบส่วนตัวเลยล่ะครับ เบิ่งครับบรรยากาศ ธรรมชาติตามข้างถนนหนทางนะครับ เจริญครับ บางคนบ่เคยมาก็สิ ว่าเมืองใต้ บ่ทันเจริญเจริญกว่าทุกจังหวัดทุกภาคแล้วครับ มีความเจริญ ก้าวหน้า ขึ้น อยู่ตลอดนะครับ บรรยากาศอากาศก็บ่ร้อนปานใดนะครับเย็นสบายทุกพื้นที่ทุกหม่อง ตามหมู่บ้านต่างๆ ตามสวนตาม นาอยู่ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ หาโอกาสมาเที่ยวท่องเที่ยวกันนะครับ ไผบ่เคยมาก็ มาเบิ่งครับ เมืองพังงาเมืองกระบี่เมืองภูเก็ต เมืองสุราษฎร์ นี่แหละครับเจริญรุ่งเรืองออกจาก กรุงเทพเมืองเพชรไปนี่แหละครับ บางคนก็สิคิดว่า เมืองใต้ สิเงียบเหงา คึกคักครับ